สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Good morning วันนี้น้องพิมก็จะมารีวิวขนมในเซเว่นนะคะ ขนมแบบแปลกตาเนาะ นี่ ด้านหน้า ด้านหลัง นี่ คุณแม่น้องพิมเป็นคนซื้อมานะคะ
เท่าไหร่คะยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนะ
มันมืดมันมืด
นี่ ใครที่ยังไม่เคยกินก็ไปซื้อแล้วก็มากิน กับน้ำพิมพ์นะคะ มันเป็นกระเป๋าแบบน่ารักน่ารัก แต่โดนฝนโดนน้ำก็แฉะแล้วแหละ
กระเป๋ากระดาษ
ใช่ มันเป็นกระดาษนะคะเพื่อนๆ อันนี้ด้านข้าง
เป็นขนมด้วยเป็นกระเป๋าด้วย
แอล โอแอล เนาะ
พิมพ์เป็นขนมด้วยเป็นกระเป๋าด้วย
ใช่ ใส่ของเล็กๆน้อยๆได้ ข้างหน้าก็จะมี LOL อยู่สองตัวนะคะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้วยแบบนี้นะ แล้วก็จะเขียนว่า LOL นะคะ ด้านหลังแบบนี้เนาะ ก็จะมี เออ สะสมสติกเกอร์ได้หลายแบบเลย
ไปดูข้างในเลยค่ะ
เขาบอกว่าขนมหวาน รสช็อกโกแลต เคลือบน้ำตาล น่าจะเป็นหลายๆสีนะคะ มาค่ะถึงเวลาที่เพื่อนๆรอคอยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องพิมก็จะมาแกะให้ดูข้างในกันเลยนะ อืม ให้มันทำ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 ช็อกโกแลตจะละลายแล้ว นี่ก็จะมีหลายๆสี มี
เป็นช็อกโกแลตใช่ไหมคะเป็นมันเป็นข้างในเป็นช็อกโกแลต
สามสี มีข้าวช็อกโกแลตเปิดด้วย ยังมีสามสีมั้ง
เหลืองแดงเขียวพูดไปด้วย
นะคะ อืม แล้วก็จะมีสีอันนี้ด้วย สติกเกอร์ นี่ขนมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะละลายก่อน เนาะ อุ้ยน้องอันเลยเนาะ เสียดาย สีเขียวนะคะคำแรกป้าย มือเลอะ ช็อกโกแลต อร่อย อือหือ อร่อยมาก ทีเดียวหมดถุงเลยดีกว่า ช้า อือหือ อร่อยค่ะ แนะนำว่าใครที่ซื้อมานะคะ รีบกินนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะอะไรก่อนนะคะ อืม อร่อยค่ะ ขอตัวเอาไปทิ้งก่อนนะคะ มาแล้วนะคะ อร่อยมาก แต่ว่าเสียดายเขาให้น้อยไปอ่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวของสติกเกอร์เนาะ ขออ่านตรงนี้ก่อนนะ เขาบอกว่าสติกเกอร์ ขอบท่อง เอ้ยใช่ไหม คืออ่าน คืออยากจะบอกว่ามันตัวเล็กมาก ก็อ่านไม่ค่อยออกหรอก <laughs> เพราะว่ามันตัวเล็ก เล็กก็เล็กเกิน ใหญ่ก็ใหญ่เกินอะ ไม่มีอะไรพอดีไปกว่าการที่เราจะได้แกะกันแล้ว
มันกี่นาทีแล้วอ่ะ
สี่
แกะออกมาแล้วเป็นยังไงแล้วพอแล้วลูก มันจะนานเกินไปแล้วแม่จะใช้มือถือ
นี่ จะมีเอ่อสี่แบบ ห้าแบบด้วยกันนะคะ นี่ แผ่นที่หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ แผ่นที่สอง สาม แล้วก็สี่ห้าค่ะ อ่า
อ่ะพอแล้วลูกพอแล้ว
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราพิมพ์ด้วยนะคะ
กด กดติดตามให้น้องพิมพ์ด้วยนะคะไว้เจอกัน
บ๊ายบายค่ะ